ทานอะไร
ไม่ผลไม้ค่ะ
อ๋อผลไม้เหรอ
ผลไม้นี้เรียกว่าใครที่อยากจะเหมือนกับเรียกว่ากินในช่วงปิดท้ายฤดูกาลอย่างทุเรียนเนี่ยต้องไปนะคะโดยเฉพาะทุเรียนอินทรีย์หรือว่าปลอดสารพิษนะคะที่จังหวัดชุมพรแต่ไม่ไปไกลขนาดนั้นค่ะ
อ๋อ ครับ
คุณยุทธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวเสียงดีของเรานะคะพาไปที่นนทบุรีนี่เอง
อ๋อใกล้ๆ
เขาจัดงานไว้ที่เนี่ย
คุณยุทธยาอีกแล้วเหรอคะ
สายกินก็มา
อืมคนนี้ก็แต่งตัวล้ำ
<laughs> เอาไปดูกันว่าทุเรียนอร่อยแค่ไหนค่ะ
วันนี้นะครับใส่ชุดมาเข้ากับบรรยากาศของสกู๊ปวันนี้มากเพราะว่าจะพามาชิมทุเรียนชุมพรครับแต่ว่าไม่ได้ไปถึงชุมพรนะครับอยู่แค่นี้เองครับนนทบุรีโอ้โหทุเรียน กองเต็มเลยครับส่งตรงมาจากเกษตรกรชาวจังหวัดชุมพรเลยครับไปชมกันเลย
ก็ทุเรียนที่กองอยู่ตรงนี้ไม่ธรรมดานะสิครับจนผมต้องไปพิสูจน์เพราะเป็นทุเรียนอินทรีย์ปลอดสารเคมีทุกขั้นตอนการผลิตเลยนะครับส่งตรงจากเกษตรกรในจังหวัดชุมพรตั้งเต็นท์กันอยู่ด้านหน้าวันวันฟู้ดเอเวนิวปากซอยสามัคคีจังหวัดนนทบุรีนี่เองก็ต้องไปเยี่ยมเยียนเอาใจแฟนคลับรายการตลอดข่าวเช้านี้โดยเฉพาะคนรักทุเรียนกันหน่อยเอ๊ะหรือเอาใจตัวเองกันแน่เนี่ย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ชาวสวนทุเรียนเกือบหกสิบเจ้าในอำเภอปะทิวท่าแซะพะโต๊ะสวีทุ่งตะโกและหลังสวนในจังหวัดชุมพรรวมตัวกันเริ่มทำสวนทุเรียนอินทรีย์หลังปลายปีที่แล้วสวนทุเรียนของชาวบ้านเจอปัญหาฝนตกชุกประกอบกับใช้สารเคมีหนักมาหลายปีทำให้ต้นทุเรียนเริ่มอ่อนแอจนเกือบจะไม่รอด เมื่อหันมาใช้วิธีการใหม่ปลอดสารเคมีก็รอดมาได้ครับและได้พบกับประโยชน์จากวิธีนี้มากมายได้เรียนรู้การใช้ปุ๋ยขี้ไก่ขี้ค้างคาวไส้เดือนดินสำหรับปรุงรสชาติของทุเรียนให้ถูกใจผู้บริโภคด้วย
การให้อาหารของเราเนี่ยเรามองในเรื่องของ ค่าอาหารในในดิน แล้วก็บวกกับอุณหภูมิที่เหมาะสม แล้วก็ สารอาหารที่ชนิดพันธุ์ของทุเรียนเนี่ยมีความต้องการ นั่นคือส่วนหนึ่งในการที่ทำให้มีรสชาติ ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคหวานมัน แล้วก็มีกลิ่น ที่ไม่พึงประสงค์ของทุเรียนน้อยลง
และการที่เกษตรกรขนทุเรียนจากชุมพรบุกไปถึงนนทบุรีครั้งนี้เพื่อให้นักชิมได้ลิ้มชิมรสกับทุเรียนอินทรีย์ชุมพรที่ลองทำปีแรกสำหรับประเมินผลในการพัฒนาคุณภาพต่อไปด้วย
ผมอยากให้ผู้บริโภคทุกคนเนี่ย ใช้ ใช้ลิ้นสัมผัส แล้วก็แยกแยะว่าตรงกับ ความต้องการของ ของตัวผู้บริโภคเองหรือเปล่านะฮะแล้วก็ช่วย เป็นผู้ให้คะแนน
มาดูความคิดเห็นของลูกค้ากันบ้างครับ ว่าจะตอบรับอย่างไรบ้าง หลังชิมทุเรียนอินทรีย์ของชุมพรไปแล้ว
แล้วก็ให้ความสมบูรณ์
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ
อันนี้เราเพิ่งเริ่มมา
อืม
<laughs>
เพราะปกติไม่ค่อยทานแบบมันมันรู้สึกมันมันลื่นแล้วก็มันก็นุ่ม
นุ่มนะฮะโอเคโอเค
ค่ะค่ะ ตัวเนื้อโอเคค่ะ
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
ถ้าทางลูกค้าจะชอบนะครับ
ซื้อเลยนะคะ โอเคค่ะน้อง
โอ้โห ได้ชิมแล้วตัดสินใจซื้อทันที น่าชื่นใจแทนเกษตรกรจริงๆครับ ทุเรียนล็อตแรกนี้ขนมาจากสวนเกือบ ห้าพัน ตัน ก็คงจะไม่พอแล้วล่ะครับ ลูกค้ามาชิมก็ติดใจซื้อกลับกันเยอะมากๆ ทั้งหมอนทองแล้วก็ก้านยาว ขายกันแทบไม่ได้หยุด ผมเองก็ไม่พลาดที่จะลองชิมบ้างเหมือนกันครับ
เอออันนี้ทุเรียนหมอนทองนะครับ เราจะมาชิมทุเรียนกัน จากชุมพรแค่เล็กๆพอ นี่ผมกินหมดเลยเนี่ย
เอาเลยตามสบาย กินไปเลยหมดลูกก็ไม่ว่า
อย่าคิดว่าผมไม่กล้ากินหมดนะ
<laughs> กินไปเลย
อื้อหือ หมดลูกก็กินได้เพราะว่ารสชาติดีมากครับ หวานมัน อร่อยมาก ละมุนนุ่มลิ้นมาก
ทุเรียนอินทรีย์ชุมพรมีกำหนดจะตั้งเต็นท์ขายที่วันวันฟู้ดเอเวนิวปากซอยสามัคคีจังหวัดนนทบุรี ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หรือจนกว่าทุเรียนที่สวนจะหมดนะครับ ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์สถานที่ขายฟรีจากวันวันฟู้ดเอเวนิวให้ตั้งเต็นท์ขายเพื่อสนับสนุนสินค้าของเกษตรกรด้วย ใครที่อยู่ใกล้ไกลก็อย่าลืมไปอุดหนุนเกษตรกรจากชุมพรพร้อมแนะนำได้ด้วยนะครับ